สวัสดีครับผม TRDCN นะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะ เรามาอยู่กันในเกม Gangstar Vagus 4 นะฮะ ไป วันนี้ไม่ได้จะมาทำ quest นะ มาระบายหน่อย อีดอกนี่ก่อนเลยไอ้สัตว์มึงโดนยกมือทำอะไรอ้วนนะ ยกมือทำอะไรยกมือเหรอยกมือเหรอ ยิงให้หมด กูยิงให้หมด กูไม่สน ไปครับ อุ้ยนี่รถ ซื้อรถ แหมรถมันเท่ แรงปะ โอ้คุณตำรวจ คุยรถแรงนะเนี่ย ไม่เบานะฮะ โอ้โหขับรถอย่างนี้เฮ้ย ขับรถอย่างนี้มึงต้องตายไอ้แท็กซี่ มึงต้องตายกูบอกอย่างเดียวมึงต้องตายอยู่ไหนสัตว์ อยู่ไหนสัตว์ฮะ กูระบายหน่อยเหี้ยกูเครียดมาทั้งวันแล้ววันนี้มึงโดนไอ้สัตว์มึงโดน อยู่ไหนมึงไปไหน มึงไปไหน บัมบัม ไหนวะไอ้เชี่ยอยู่นั่นโอ้โหคันฟ้าไอ้สัส ฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดนะเรียบร้อย นะผมเครียดมาทั้งวันวันนี้ ขอลงมือหน่อย ชนให้หมดไอ้สัสชนให้หมด ทางม้าลายเขามีไว้ให้ม้าลายข้ามไม่ค่อยเขาไม่ให้มีคน ไปครับดิฟ สายซิ่งอยู่แล้วเรา ไป
เปิดเมืองครับผมบอกเลยผมเปิดเมืองแล้ว เนี่ย คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะมาดิมาดิจบ ไอ้ไง ไอ้ทำไมทำออนไลน์เนี่ยว่ามันนะแบบออนไลน์แบบ GTA 5อะไรเงี้ย ผมว่ามันนะ ไปหา
ที่ผู้คนเยอะๆก่อนเมืองที่ผู้คนเยอะๆแล้วเรา ไปกลาดมันเลย เฮ้ยนายรถนายสวยอ้าวไอสัตว์ขับอย่างนี้อ้าวเอา <laughs> เดี๋ยว นาย โอ้ไว้อะไรเขาด้วยนะเฮ้ยนายรถนายสวยอ้าวไอสัตว์ขับอย่างนี้อ้าว เอา <laughs> กาดยิงให้หมดยิงให้หมด อุ้ย มันมาชนละอ๋อรถไม่ระเบิดเหรอ นี่คันนี้คันนี้นี่ ขวานขึ้นขวานขึ้น เฮ้ยรถกูรถกู เอารถกันเอารถกันเอารถกัน ขึ้นรถสิครับมึงจะยืนช้าทำ โอ้ เชี่ย อ้าวตำรวจด้องกันหมดเลย คุณตำรวจ ไอสัตว์คุยเลยมาดิ ผมไม่ไหวแล้วคลิปนี้คำหยาบเยอะหน่อยไม่เหมาะสำหรับเด็กนะฮะ พวกมึงตายห่าทั้งหมด กูเครียดโอ้ ไอสัตว์เอ้ย กูลุกยังไม่ทันอะไรเลย ยิงยิงยิงให้หมด เฮ้ย รถนี้ถ้าขึ้นแล้วมันจะติดดาว5 ดาวนะฮะ งั้นเราเอาเลย ชีสเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ารถอะไรวะ มันเหมือนรถอะไรวะ Transformer อุ้ยยังแรงอ่ะเคี้ยคอมโอ้โหไม่ใช่คอมเครื่องกูแหลกเลย เย็ดเค เย็ดเคมาดิ โคตรแรงเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอสัตว์เอ้ยยังไม่ทันอะไรตกน้ำแล้วไอ้เหี้ย มาเรียกรถมาแล้ว ไม่ใช่รถสิเขาเรียกว่า jetpack เรียก jetpack มาแล้วนะครับ ไป อ้าวดาวหายแล้วอะไรวะ เนี่ยคอนเซปต์ TRD ต้องสีม่วงนะฮะ คอนเซปต์ TRD ต้องสีม่วง นี่ เชี่ยโคตรเร็วอะชิด มันเร็วยังกับปีศาจ ยังไง ยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด สามแยกสามแยก ปืนนี้กัน ระเบิดให้หมดระเบิดให้หมดตาย พวกมึงตายพวกมึง เชี่ยมันโคตรเร็วเลยว่ะ ดูดิเชี่ยมันโคตรเร็วอะ ลุย เฮ้ยโอ้โหเหี้ยคันนี้เร็วกว่าไอ้คนเร็ว ไอ้มันกลัว อะไรขนาดนั้นวะไอ้สัส เนี่ยคันนี้มันโคตรเร็วอ่ะดูดิผมยิงปืน 2-3 นัดเองอ่ะดูแม่งวิ่งไอ้เหี้ย อุ้ย เกรงว่าทุกท่านจะไม่พอใจ ก่อนจะจบคลิป บุกค่ายทหารแม่งเลย ไอ้มาดิ มาดิ <laughs> หอยหมดอะทหารอะมาเหอะมาเหอะ เย็ดฮอโอ้โหเหี้ยฮอ มึงจะสู้ บ่าวเจมกูไม่ได้นะ บ่าวเจม TRD เย็ดเครถถังลุงตู่เอ้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ขอโทษครับผมขอโทษไม่เล่นครับ เป่งเป่งเป่ง เคลียร์ทหารแม่งถึก นี่ รูปนี้โคตร
ฮัลโหลพ่อ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดซื้อ ไป แล้วเราจะหนีพ้นนะพอหนีพ้นแล้วเราจะจบคลิปทันทีนะฮะ
ซ้อมกีฬาปิงปองได้ไหม
ผมก็ ขอ จบคลิปก่อน
ขอไปซ้อมกีฬาปิงปองได้ไหม
เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะเพราะมันจะน่าเบื่อเกินไป GangstarVagus
ไม่
ไล่ฆ่าคนนะ
มีตังค์อ่ะ
โอเคหนีดาวพ้นละ
หนูอยากไปซ้อมแต่ว่าไม่มีตังค์
โคตรง่ายเลยนะครับ ปุ๊บ
ไม่รู้พี่ลองไปดูให้หนูหน่อย
โอเคนะครับวันนี้ผม JMTRDCH ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า ว้าย กูไม่ไหวแล้ว โอ้